OR ขยายธุรกิจในกัมพูชา นับเป็นบ้านหลังที่สองต่อจากประเทศไทย นายดิษทัต ปันยารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัดมหาชน หรือ OR บอกว่า OR เตรียมเดินหน้าขยายการลงทุนในต่างประเทศ เพื่อสร้างการยอมรับในตลาดโลก วางงบลงทุนระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของกลุ่มธุรกิจ Global ไว้ที่ แปดพันเจ็ด ล้านบาท หรือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนรวม เพื่อมุ่งเน้นการขยายสถานีบริการ พี ที ที Station และคาเฟ่เมซอน และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในประเทศที่มีศักยภาพ โดยมุ่งเน้นในต่างประเทศที่ OR ดำเนินการอยู่ โดยเฉพาะประเทศกัมพูชา ซึ่ง OR ได้วางกลยุทธ์ให้เป็นบ้านหลังที่สอง โดยการมุ่งเสริมความแข็งแกร่ง และเพิ่มความหลากหลายในการดำเนินธุรกิจ รวมถึงการแสวงหาโอกาสร่วมกับพันธมิตรทั้งจากประเทศไทยและพันธมิตรในพื้นที่
ก็ต้องเรียนจริงว่าเป็นบ้านหลังที่สองของ OR นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในกัมพูชามาตั้งปี สองพัน นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เราก็เจริญเติบโตนะครับมาเรื่อยๆนะครับ เรามี station อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ station นะครับ แล้วมีธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับ เราก็เอา business model ของที่เรา success นะครับ ที่เราประสบความสำเร็จในประเทศไทยเนี่ยมาสร้างในในประเทศกัมพูชาครับผม ต้องเรียนจริงว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตในเรื่อง จี ดี พี ที่เด่นนะครับ ปัจจุบันนี้และในอนาคตยัง forecast ที่โตอยู่อย่างต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสของการเจริญเติบโตในกัมพูชาเนี่ยมีมากมาย โดยเฉพาะค่าการตลาดในกัมพูชาเนี่ยเป็นค่าตลาดที่เสรีนะครับ เราได้ margin ที่ดีๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราวางโครงสร้างพื้นฐานของการ supply น้ำมันนะครับ การได้เปรียบของโลจิสติกที่ประเทศไทยเนี่ยในกลุ่มปตท.เรามีน้ำมันที่ surplus ในระบบนะครับ เราก็เป็นผู้ที่รับไม้นะครับในเรื่องของน้ำมันที่ surplus นะครับจากกลุ่มปตท.นะครับ แล้วก็มากระจายและขยายธุรกิจในในประเทศกัมพูชาครับ
สำหรับธุรกิจ Global OR ได้ขยายธุรกิจในประเทศเมียนมา ฟิลิปปินส์ สปป.ลาว เวียดนาม ซึ่งถือว่ามีความท้าทายมาก เพราะจะต้องแข่งขันกับแบรนด์ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีแผนลงทุนในธุรกิจ Health and Wellness ไปประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ที่มีการเติบโตสูง OR ยกโมเดลธุรกิจในไทยไปลงทุนที่กัมพูชา เป็นบ้านหลังที่สอง นายรัชชาอุทัยจันทร์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจต่างประเทศ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR บอกว่า กลุ่มธุรกิจ global ของ OR วางงบลงทุนระยะ ห้า ปี คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อขยายสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station และคาเฟ่อเมซอน วางกลยุทธ์ให้กัมพูชาเป็นบ้านหลังที่สองรองจากไทย โดยจะยก Business Model การลงทุนในไทยไปขยายในกัมพูชา เนื่องจากเป็นประเทศที่มีศักยภาพมาก มีการเติบโตของ จี ดี พี ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าการตลาดเสรี การเมืองมีเสถียรภาพ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จไฟฟ้า อี วี Station Plus Battery Swapping ธุรกิจไลฟ์สไตล์ มีการดำเนินธุรกิจได้แก่ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านสะดวกซักออโทริวอชแอนด์ได และให้บริการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานณสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ในกรุงพนมเปญ ส่วนเมียนมาคงต้องขอชะลอออกไปก่อน เนื่องจากมีปัญหาการเมืองภายในประเทศ ส่วนลาวก็มองโอกาสการทำธุรกิจใหม่ๆ โดยวางเป้าเป็นแหล่งซัพพลายเม็ดกาแฟให้ประเทศต่างๆในอนาคต ขณะที่เวียดนาม OR ได้จับมือกับเซ็นทรัลกรุ๊ปเข้าสู่ธุรกิจ Food and Beverage เนื่องจากเวียดนามยังไม่เปิดให้ต่างชาติลงทุนเปิดสถานีบริการน้ำมัน ขณะที่ฟิลิปปินส์ยังคงเดินหน้าจำหน่ายน้ำมันเครื่องบิน และขายให้อุตสาหกรรมต่างๆ
ถ้ามองในแง่นะตอนนี้ต้องบอกว่าหลักการใหญ่ๆก็จากสภาวะที่ผ่านมาเราก็คงโฟกัสอยู่ที่ Cambodia เป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ที่ลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศอื่นๆไม่ว่ากรณีของเวียดนามเองหรือฟิลิปปินส์เองเนี่ยเราก็พยายามหาโอกาสอื่นๆเข้ามาโดยหาช่องว่างที่มีโอกาสที่เราสามารถมี Competitive Advantage อาจจะเชื่อมโยงกับกลุ่มปตทของ พี ที ที Trading อย่างนี้เพื่อหาโอกาสใหม่ๆอย่างกรณีของฟิลิปปินส์เป็นต้นนะครับเพราะเนื่องจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่เน้นเรื่องการนำเข้าเพราะนั้นเนี่ยการที่เราเชื่อมโยงกับทางกลุ่มของ พี ที ที ที่เป็น Trading เนี่ยเราก็หาโอกาสจะเข้าไปเพราะเราเหมือนเขาดูแลเรื่อง Import แต่เราดูแลในเรื่องของ Inland ในประเทศนั้นครับผม
ส่วนจีนจะมีการทบทวนการลงทุนคาเฟ่เมซอนอีกครั้ง เพราะตลาดจีนมีการแข่งขันสูงมาก พี ที ที ซี แอล ตั้งงบลงทุนกัมพูชาในปีหน้า ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นายณัฐพงษ์แก้วตระกูลพงศ์ กรรมการผู้จัดการ บริษัทปตท.กัมพูชาจำกัด หรือ พี ที ที ซี แอล บอกว่า พี ที ที ซี แอล มีเครือข่ายคลังเก็บผลิตภัณฑ์ หก แห่ง รองรับการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันอากาศยาน และมีแผนลงทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นคลังน้ำมัน และก๊าซ แอล พี จี โรงงานผสมยางมะตอย เป็นต้น โดยได้ตั้งเป้างบลงทุนกัมพูชาในปีหน้าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อใช้ลงทุนขยายสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ร้านคาเฟ่เมซอน รวมทั้งสร้างคลัง แอล พี จี ในกัมพูชา ความจุ สองพันสองร้อย ตัน
ในปีหน้าเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการทำ infrastructure นะครับสำหรับธุรกิจใหม่ๆได้แก่ธุรกิจ แอล พี จี นะครับแล้วก็มีเรื่องของการขยายปั๊มรูปแบบใหม่ๆนะครับที่จะสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวคาเฟ่เมซอนนะครับที่จะเป็นเปลี่ยนแปลงรูปแบบมี concept store นะครับจะจะเกิดขึ้นประมาณกลางปีนะครับแล้วก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยในการลงทุนในธุรกิจอื่นๆในอนาคตด้วยครับ
ในปีหน้ามีแผนขยายสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ แห่ง จากปัจจุบันมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ซึ่งมี Market Share สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่สอง ส่วนร้านคาเฟ่เมซอน ปัจจุบันมี สองร้อยสามสิบเอ็ด แห่ง จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเอ็ด แห่งในปีหน้า มีร้านสะดวกซื้อ หกสิบเอ็ด สาขา และร้านสะดวกซัก ออโทริ Wash and Dry และมีการนำร่องติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปบนหลังคาสถานีบริการ พี ที ที Station มีการติดตั้งและเปิดให้บริการสถานีชาร์จ อี วี Station Plus ในประเทศกัมพูชาแล้ว สาม แห่ง